ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับ ฝากเงิน 100,000 บาทกับตัวแคมเปญเงินฝากแก้วนพรัตน์3 ปี ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.1% ต่อปีนะครับ บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีเงินฝากนะครับ ไม่เสียอัตราดอกเบี้ยนะ ฝาก 100,000 จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาติดตามคำนวณรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เงินฝากแก้วนพรัตน์นะครับ รายละเอียดคือนะ ผู้ฝากต้องอายุ 55 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ดอกเบี้ยสูงและคงที่ 2.1% ต่อปี เริ่มฝากตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไป แล้วก็รับดอกเบี้ยทุกสิ้นเดือนนะครับ อัตราดอกเบี้ยบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนะที่จ่ายนะครับ ดอกเบี้ยนะไม่เสียภาษี เพราะนั้นรับดอกเบี้ยแบบเต็มๆนะครับ ฝากเลยนะ 3 ปีเต็มนะครับ อันนี้เป็นเงินฝากแก้วนพรัตน์นะครับ ใครสนใจลองดูนะอายุ 55 ปีนะครับ บุตรหลานนะลองฝากพาคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่อายุถึงนะมาฝากก็ได้นะ ถ้าเกิดตัวเงินที่เก็บไว้เป็นเงินสดนะครับ แล้วก็ไม่ได้งอกเงยไปไหนนะครับ แล้วก็กลัวว่าจะถูกแก๊ง call center นะโทรมาหลอกให้โอนเงินหรือนะครับ โทรมาหลอกลวงนะครับ ก็ลองเลือกผลิตภัณฑ์เงินฝากนะครับ ที่ช่วยดูแลคุณแถมได้อัตราดอกเบี้ยนะครับ ในทุกๆเดือนด้วยนะครับ ลองดูนะ ก่อนอื่นนะวิธีการคำนวณนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าเงินฝากเท่าไหร่ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ วิธีการคำนวณเงินฝากคูณอัตราดอกเบี้ย แล้วก็คูณวงเล็บจำนวนวันที่ฝาก หาร 365 วันนะครับ ก็เท่ากับอัตราดอกเบี้ยนั่นเอง ตัวอย่างนะครับ ฝากเงิน 20,000 บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ย 0.5% นะครับ แล้วก็ฝากจำนวน 1 ปีนะครับ วิธีการ 20,000 คูณ 0.5% นะครับ แล้วก็คูณวงเล็บนะ 1 ปีนะครับ เรามาดูว่าปีนี้เท่าไหร่นะครับ 365 วันใช่ไหมนะครับ ก็หาร 365 วัน ก็เท่ากับ 100 บาทนะครับ ดอกเบี้ยที่คุณจะได้รับคือ 100 บาทนะครับ นี่คืออัตราดอกเบี้ยที่คุณได้รับไปนั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราปรับเปลี่ยนเนี่ยนะครับ เราก็จะปรับตัวเงินฝากนะครับ ปรับอัตราดอกเบี้ยแล้วก็จำนวนวัน เพราะบางทีเนี่ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยของแต่ละธนาคารเนี่ยในแต่ละช่วงไม่เหมือนกัน อย่างเช่น อัตราดอกเบี้ยฝากประจำ9 เดือน 9 เดือนเนี่ยมันกี่วันเราก็ต้องไปดูนะครับคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากแก้วนพรัตน์3 ปีนะครับ เงินต้น 100,000 ดอกเบี้ย 2.1% ต่อปีจำนวนวันที่ฝาก 365 วัน ดอกเบี้ยที่ได้รับในแต่ละปีนะครับ ปีแรก 2,100 บาท ปีที่ 2 2,100 บาท ปีที่ 3 2,100 บาทนะครับ รวม 3 ปี 6,300 บาทนะครับ แต่ตัวแคมเปญนี้จะให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆเดือนเลย เพราะฉะนั้นนะครับก็จะได้อัตราดอกเบี้ย เรื่อยๆนะครับในทุกๆเดือนนั่นเองนะครับ อัตราดอกเบี้ยไม่หักภาษีนะที่จ่ายเพราะนั้นสรุปเงินต้น 100,000 บวกดอกเบี้ย 6,300 บาทเป็น 106,300 บาทรับไปเลยนะครับ เนื่องจากก่อนจากกันนะครับเนื่องจากแคมเปญนี้เป็นหนึ่งในแคมเปญนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับที่ มีเงินนะแต่ไม่รู้ว่าจะเอาเงินฝากไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปทำอะไรหรือจะไปฝากไว้ที่ไหนนะครับก็ลองพิจารณาตัวเงินฝากแก้วนพรัตน์ดูนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะในการออมนะครับเงินต้นไม่หายนะเพราะเป็นเงินฝากและได้รับความคุ้มครองเงินฝากด้วยนะเพราะฉะนั้น นะครับสามารถฝากได้แถมไม่เสียภาษีด้วยนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยผู้สูงอายุถ้าถือเงินสดนะครับถือเงินเยอะๆกับตัวอาจจะไม่ปลอดภัยได้เพราะเดี๋ยวนี้นะไม่ว่าจะแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือ มิจฉาชีพต่างๆมาในรูปแบบต่างๆอาจจะมาหลอกล่อนะครับดึงเงินของเราไปได้เพราะนั้นลองเอาเงินเราไปให้ธนาคารนะครับได้ดูแลก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวกับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากใดฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับคิดก่อนคลิกนะครับ3ทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่1นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก LINE อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ1หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ2ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้ คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ 1. การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด 2. โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ 3. บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย 1213 ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ3หัวข้อนี้ดีๆ รักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจ จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ 2. ห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ ABC นะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน 1213 นะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย